เข้มครับมุกครับอ้าวมืดเลยไปข้างนอกเลย
แต่มันง่ายกว่าการสื่อสารที่แบบว่าตัดรักไม่ลงใช่ไหมคะ
แต่ก็ค่อนข้างแตกต่างค่ะ อันนี้จะเป็น feel แบบ improvise ความรู้สึกล้วนๆ แล้วเราก็ยังไม่เคยมีความรู้สึกที่แบบ เขาคือคนเก่า
อ่า
ใน ละครจะเป็น feel แบบ
อ๋อเพราะเขาคือคนปัจจุบันเหรอ
รักเอ้ย
ไม่อันนี้ผมถามเลย
ละครละคร
โอเคได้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  โอ้คิดดังเลยปะเนี่ยคิดดังเลย
ที่ดังมากเลย
จบเลยทีนี้ก็คือไม่มีใครโฟกัสเพลง
ปีครึ่งนี้คือมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
ก็ เออก็สนิทค่ะก็สนิทขึ้นเรื่อยๆแหละด้วยความที่เราเจอกันบ่อยค่ะ
ครับ
อืมแต่ดูเหมือนเข้มจะเขินตลอดเลยเนาะไม่กล้าสบตามุกดาเลย
ครับ
วันนี้ทำไมนะคะ
คือเมื่อวานน่ะมองแล้วก็สวยแล้วไงแต่วันนี้เนี่ยเขาต้องเรียกว่าอภิมหามหาแบบมหากาพย์
อืม
คือสวยแบบไม่มีสิ้นสุดอ่ะสวยแบบสวยไม่บรรยะบรรยัง
ใครสวยแม่สวยหรือมุกดาสวย
มุกดา
นั่นไง นั่นไง